สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวกำมลสุขศรีกำลังศึกษาอยู่ปีที่สี่คณะบริหารธุรกิจ วันนี้ดิฉันมาพูดถึงความคาดหวังหลังจากจบการศึกษาค่ะ ด้านการทำงานดิฉันหวังว่าได้ทำงานในสายที่ตรงกับสายที่เรียนมาค่ะ แล้วก็ได้ความรู้และทักษะ ที่ได้ร่ำเรียนมา ได้ทำงานในองค์กรที่มีวัฒนธรรมองค์กรที่ดี มีโอกาสได้เรียนรู้และพัฒนาสิ่งใหม่ ๆ ค่ะ มีรายได้ที่เพียงพอต่อการใช้จ่าย และสามารถดูแลครอบครัวได้ค่ะ ด้านการศึกษานะคะ ดิฉันคาดหวังว่าจะได้เรียนต่อปริญญาโทค่ะ และได้เรียนรู้กับอาจารย์และผู้เชี่ยวชาญในสาขาค่ะ ด้านส่วนตัวนะคะ ดิฉันคาดหวังว่าจะมีสุขภาพที่ดี มีครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ แล้วก็มีเวลาให้กับครอบครัว มีโอกาสท่องเที่ยว และ ประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ แต่จริงๆนะคะ ความคาดหวังอาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ค่ะ แต่ก็พร้อมที่จะ เผชิญอุปสรรคและท้าทายและความท้าทายนะคะ และจะพยายามอย่างเต็มที่ค่ะ เพื่อบำเพื่อบรรลุเป้าหมาย และ ตามที่คาดหวังไว้ค่ะ แผนที่ แผนที่คิดไว้นะคะ จบไปก็จะเปิดร้านคอมพิวเตอร์ค่ะ แต่เรียนจบขึ้นมาจริงๆแล้วนะคะ แผนที่วางไว้ต้องยกไว้ก่อนค่ะ เพราะความเป็นจริง เราต้องมีหาประสบการณ์ค่ะ แล้วก็มีทุนไว้เยอะค่ะ และจริงๆแผนตอนนี้ที่คิดไว้นะคะ ก็คือหางานให้ตรงตามที่ เรียนมาค่ะ ก็พอค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวทิติมาบัวทอง ศึกษาอยู่ชั้นปีที่สี่ คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดความคาดหวังหลังจากสำเร็จการศึกษานะคะ ความคาดหวังหลักๆของดิฉันนะคะ หลังจากจบการศึกษาคือ การมีงานทำที่มั่นคง ดิฉันมีความใฝ่ฝันที่จะทำงานในสายสารสนเทศค่ะ เพราะดิฉันเรียนจบสาขานี้มา นอกจากนี้ ดิฉันยังมีความฝันที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจค่ะ ดิฉันอยากมีธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเอง เกี่ยวกับด้านคอมพิวเตอร์และด้านไอทีค่ะ และการมีรายได้ที่เพียงพอที่พอจะ ช่วยในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน และดูแลครอบครัว และสามารถมีเงินเก็บที่เพียงพอในอนาคตได้ค่ะ และเพื่อบรรลุเป้าหมายเหล่านี้นะคะ ดิฉันตั้งใจจะพัฒนาตนเอง เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ฝึกฝน และวางแผนการใช้ชีวิต การบริหารจัดการ การวิเคราะห์ปัญหา และการตัดสินใจต่างๆ ค่ะ ดิฉันมั่นใจว่าหากดิฉันมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ดิฉันจะประสบความสำเร็จในชีวิต นอกจากนี้ดิฉันมีความคาดหวังว่าในการทำงาน ดิฉันจะสามารถทำงานในบริษัทชั้นนำและมีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศได้ค่ะ และด้วยความรู้และความสามารถประสบการณ์ที่ได้รับจากคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย จะทำให้ดิฉันสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และเป็นบุคคลที่มีคุณภาพต่อสังคมค่ะ อย่างไรก็ตามดิฉันทราบดีว่าหนทางสู่ความสำเร็จนั้นไม่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ดิฉันพร้อมที่จะเผชิญกับอุปสรรคและความท้าทาย ด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ ความพยายาม และพร้อมที่จะก้าวสู่อนาคตด้วยความมั่นใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภารดี โชติมณี กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นปีที่ สี่ คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยค่ะ เมื่อมองย้อนไปช่วงวัยเรียนที่เต็มไปด้วยความทรงจำอันแสนล้ำค่า มิตรภาพ ความรู้ และประสบการณ์ต่างๆ ที่หล่อหลอมให้เราเติบโต แต่ก็อดไม่ได้ที่จะตื่นเต้นกับอนาคต เส้นทางที่รออยู่ข้างหน้าค่ะ หลังจากสำเร็จการศึกษาหลายคนคงมีคำถามภายในใจมากมาย ต่อไปเราจะไปทำอะไร เส้นทางที่ฉันเลือก สำหรับตัวฉันเอง ฉันมีความคาดหวังที่จะทำงานในสายที่รักค่ะ เส้นทางที่ฉันเลือกสำหรับตัวฉันเอง ฉันมีความคาดหวังว่าอยากทำงานในสายที่รักค่ะ ฉันมีไอเดียอยากทำธุรกิจบริษัทเล็กๆ ฉันตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเอง เช่น ฝึกฝนการแก้ปัญหา อย่างไรก็ตาม ฉันตระหนักดีว่าชีวิตหลังเรียนจบไม่ได้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะ ยังมีอุปสรรคและความท้าทายมากมายรออยู่ข้างหน้า เช่น การหางานทำ การปรับตัวเข้าหากับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ การแข่งขัน การแก้ปัญหา ความรับมือที่เตรียมไว้เพื่อรับมือกับความท้าทายเหล่านั้น ฉันได้พัฒนาทักษะและได้ฝึกฝนทักษะการสื่อสาร ฉันหาประสบการณ์ผ่านทางการฝึกงาน การเข้าร่วมโครงการ การทำงานพาร์ทไทม์ และฉันได้สร้างความสัมพันธ์กับรุ่นพี่ เพื่อน และอาจารย์ เพื่อขอคำปรึกษาและโอกาสในการทำงานค่ะ ฉันตั้งเป้าหมายระยะสั้น ระยะยาว และวางแผนอย่างละเอียดเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับปัญหา ฉันเรียนรู้ที่จะมองโลกในแง่ดี คิดดี และหาทางออก ความฝันที่รอวันเป็นจริง ฉันมั่นใจว่าด้วยความตั้งใจ ความพยายาม และความมุ่งมั่น ฉันสามารถบรรลุเป้าหมาย และความฝันที่วาดไว้ได้ ฉันพร้อมแล้วสำหรับบทใหม่ของชีวิต ชีวิตหลังรั้วมหาวิทยาลัย ชีวิตหลังเรียนจบ เปรียบเสมือนผ้าผืนใบเปล่า รอให้เราเติมแต่งด้วยสีสัน ประสบการณ์ ความฝัน จงใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย เรียนรู้สิ่งใหม่ พัฒนาตัวเอง และสร้างอนาคตที่สดใส
ในฐานะรุ่นพี่ที่เรียนจบสาขาระบบสารสนเทศ อยากแนะนำน้องๆที่กำลังศึกษาในสาขานี้ ให้ตั้งใจเรียนหมั่นฝึกฝน บริหารจัดการเวลาให้มีประสิทธิภาพ เลือกทำกิจกรรมที่เหมาะสมกับตัวเอง ค้นคว้าหาความรู้และเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุด เรียนรู้ที่จะสื่อสารเข้าใจและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับรุ่นพี่รุ่นน้องเพื่อนอาจารย์ เพื่อเป็นประโยชน์ในอนาคตค่ะ
ใช้ชีวิตอย่างมีสติ รู้จักพอเพียง มองโลกในแง่ดี เรียนรู้ที่จะเผชิญกับปัญหา เพราะสาขาสารสนเทศมีการเรียนการสอนที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการเขียนโปรแกรม การพัฒนาเว็บไซต์ และการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันค่ะ จึงเป็นที่ต้องการของหลาย ๆ บริษัท หากน้อง ๆ มีทักษะความรู้ที่ดี จบไปมีงานทำแน่นอนค่ะ
อร่อยแต่ว่าไปกินเลยไปเลย